สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ วันนี้ก็มี FC นะคะจากสปปลาวบ้านเรานะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ มาไหว้องค์ปู่นะคะ แล้วก็มาทักทายนะคะ มาให้กำลังใจลุงช่างนะคะ วันนี้ลุงช่างก็พาทีมงาน YouTube นะคะทำงานง่ายๆนะคะนี่
บ่ฮู้ทางคันนั้นเรามาสว่าง
ย่าพาเพิ่นไหว้
ใกล้
จ้ะเป๊ะอันนั้นนะผ้าน่ะเป๊ะมันอันนั้น
นะคะยาอาชิพา FC ไหว้นะคะ
นั่งบ่ได้แล้วยืนเราก็ได้เนาะยาเนาะเออ
น้องปูก็กวาดน้ำไปแล้วนะคะ แต่ว่า ฝนตกลงมานะก็มีน้ำตรงนี้อีกนะคะ
คนเกาหลีบ่ไหว้วะ
เป็นโรแมนติกอย่างนั้นเลย
มา
หนูกำลังจะไปถึงนะคะลุงพลเพิ่นมาลงรถมามิแต่มีหัวขาว
มามาไปหาไหว้
ๆจ้ะเดี๋ยวใต้ทูบก่อน
ไหว้แล้ว
มือไหว้แล้ววางแล้วดอนไปให้มันเองมันขึ้นไปวางเอามาถึงตะก้อน
คึกคัก FC สปปลาว สปปลาว
เต้มาถ่ายรูปเลยไหม
มาแห่งรถตู้ มาให้กำลังใจลุงช่าง กราบไหว้ขอพรองค์ปู่เต็มลาน เต็มลาน
เป็นไงเธอ ขอให้ได้เมียเยอะ
ได้มาสร้างมาสา มาสร้างมาสา ลาบลูกหลานเด้อจ้าให้โชคให้ลาภลูกหลาน
คือ
ขึ้นไปเทิงก็ได้ค่ะ อธิษฐาน เทิงก็ได้จ้า
ใจหลายๆได้ยา
จ้าจ้าจะไม่เป็นเพอค่ะ
ก็บอกเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ลุงพันธุ์เอาน้ำมาเสิร์ฟแล้วน้ำเย็นนะจ้า
ครับผม แล้วก็ ครับ ต้องติดต่อกับทางบ้านที่นี่ หรือว่าทางนั้นเขาก็ไป เงินผักอยู่
บ้านม่วง
ได้ครับได้ครับ ครับได้
นะคะ ก็เอาน้ำนะคะลุงพันธุ์ก็เอาน้ำนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับครับผมแล้วก็
มาให้นะคะ
ครับ
ทานน้ำเป็นเศรษฐีได้ลุงพันธุ์นี่นะ
แม่นบ่แม่นลุงพันบ่
ครับ
ลุงพันธุ์ก็เป็นเศรษฐีเขาก็เป็นเศรษฐีคือกัน
จ้าสาธุสาธุ
คือว่าไทยรูปหนึ่งคน
ของผมเด้ FC แม่ FC ไทย
เอาที่นั่งเซ็ตปริที่อย่างต่างๆก็ไปขอถ่ายรูปกับเพื่อนอยู่คนเด้อ
ละ
ไทยว่าพญานาค
FC เพิ่นนี่
ครับ
โอ้ย
ได้ไปพูดเลยครับ
ไทยติดพญานาคเลยบ่
ครับเขาถ่ายด้านหน้าเลยก็ได้มาทางนี้
เดี๋ยว
โอ้ถามมาสุดทาง
มาบ่ถึกทางคันเข้าสว่างแดนดินนี้แล้วใกล้เนาะ
ครับผม
อันนี้ไปเบิ้งเข้าอัน
เขามาเส้นไหน
ควรไปอันทางโคนหุ้นโค้งกลับมามันไกล
โอ้แมนเขาขับมาหนองคายบอก
คันเป็นมาทางหนองคายมาทางนี้เฮงใกล้2 ชั่วโมงฮอดแล้ว
ครับผมมาทางนี้
ฝนจะตกตก
โอ้แล้ว
มานี่ก็มาได้อยู่มาทางนี้
คันมาทางนี้บ่เข้าอุดรนี่ฮอดไวนี่
ครับ เข้านี่ก็ได้
อันนี้เขาบ่ฮู้จุดมันอยู่เด้ มาวิ่งไป2 ชั่วโมง
ว่าสิฮอดแท้ก็ให้ฝนเซาเด้อว่าก็เซาเนาะมาฮอดแล้วเซา
มาเส้นบึงกาฬ เส้นบึงกาฬแล้วแวะเข้ามานี่
คันบ่ฮอดแล้วตกเลยๆโลดสิครับ
ตอนเมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนก็ตกมามันก็ประมาณนี้แหละช่วงนี้คนดีคืนนี้นะ
บ่ อ่า ฝนดีเนาะ
เมื่อวานกับพากันลำ FC จากอเมริกาเพิ่นขอพรไว้
โอ
เพิ่นจะซื้อ
้
ร้านไหนที่เป็น ร้านในนวดแผนไทยนะอยู่อเมริกา
โดย
แต่ว่าเพิ่นขอพรได้ประมาณ3 เดือนนี่ละประมาณนี้ เพิ่นสำเร็จเพิ่นก็เลยให้ลำเมื่อวานพอลำผัดลำไปดีฝนตกลงมา
ว่าโอ้ป้าแตนอยู่ไส
อยู่ขับเพิ่นลงมาแหละ
ว่า
ครับเขากินน้ำกินน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนได้เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
น้ำเย็นครับน้ำเย็นห้องน้ำกันทั้งนั้นเด้อห้องน้ำทั้งนั้นเด้อ
ห้องน้ำ
ได้ห้องน้ำแม่น
ไปแล้วบ่น้ำเย็นนี่นะ นี่น้ำ
ป่วยมันปวดลงพล เอ๊ะไม่แดงก็ได้มาฮอดแล้วนี่
ทาง
บ่ไกลคันทำมาทางบึงกาฬแล้วบ่ไกล
ที่คอยใครฟังละมาน้ำกันอยู่
เนี่ย
ปล่อยผู้บ่ได้มา มาใหม่
ไปคอยกับอุ่นอุ่นบ่ได้มาเนี่ย กับ
กับเพิ่นนั่นแหละส่วนไปก่อนน่ะ
เอออุ่นแล้วก็ปู
นะคะ FC ก็ได้กราบไหว้องค์ปู่นะคะลุงพันธุ์ก็
จัน
เอาน้ำมาให้
ไปถ่ายรูปไป
FC ได้ทานนะคะ
ก็ไปก็พูดถึงเข้าก็มีแหละ
นี่ FC เพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวไปหาคุณป้าด้านหน้านะคะ ตรงร้านกาแฟนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ